You you อันเนี้ยประเทศไทยเขาเรียกว่าฝนตกอ่ะ แล้วบ้าน you เรียกว่าอะไรอ่ะ
ฝนตด
ฮะ
ฝนตด
แล้วตอนเช้าตกปะวะ
ตดแตกออกเลย
ตกแตกออกเลยไอ้สัสแล้วไอ้ตอนเย็นอ่ะ
ฝนก็ตดตดแรงมากเลย
ตดแรงเลยอ่ะ แล้วกลางคืนอ่ะ
ตดตดเป็นน้ำเลย
ตดเป็นน้ำเลยอ่ะ แล้วมึงไม่ขี้เลยล่ะไอ้สัตว์ตดยังไงวะ
ท่านด้วยนะครับผม แล้วก็มาอยู่กับช่อง The N I N D ทู นะครับผมเออนั่นแหละ อ่าวันนี้ผมก็ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรนะ ก็มีอะไรโง่ๆไปอันหนึ่ง อ่ะผมว่า อ่าแบตผมก็เหลือน้อยแล้วเนี่ย ก็เล่นเลยดิ เออเล่นแบบเล่นเกมนี้ไหมฮะ นี่ฮะ เกมนี้ฮะ มันเป็นเกมไททันนะ แต่ว่ามันเป็นเกมไททันที่แบบว่า ทุกคนก็คอยดูกันแล้วกัน นั่นแหละนะมันจะเป็นแบบนี้ กูจะเรียนเดี๋ยวไป โอ้ยมึงอย่าชนกูดิก็ต่อยเลย อี มันก็ไม่สามารถเลือกไททงไททันอะไรได้นะฮะ อ่านะฮะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ มันมีตัวผู้หญิงนะฮะ นี่ครับ แล้วมันก็ช้อนให้เราอัตโนมัตินะฮะ อัตโนมัติดีไม่ได้อัตโนมัติ อีพวกก็ไม่ถูกไอ้ตูดเหม็น พ่อมึงอะตูดเหม็นพ่อมึงด่าตัวเองเฉย เว้ย มันมันอาจจะค้างนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเล่นไม่ค่อยได้ไง อ่าผมเล่นในโทรศัพท์ถ้าเล่นในคอมผมก็ไม่รู้ว่าค้างหรือเปล่านะ เพราะว่าน้องผมเล่นในคอมไงเออ โอ้ยโฆษณาปะเนี่ย โอ้โหหุ่นใหญ่หุ่นใหญ่ ก็คือเราฆ่าไททันก็คืออันนี้อันอันนี้ควบคุมได้แค่ ควบคุมได้แค่เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิตินะฮะ ก็การวิ่งก็ควบคุมควบคุมควบคุมอะไรไม่ได้เลย นะครับผม ไอ้เกมผมก็มี Roblox นะ แต่ว่าถ้าผมเล่นน่ะ และไอ้ตัวอัดคลิปแบบมันจะหาย แล้วผมก็จะกดออกไม่ได้ แต่ถ้าวันหลังโทรศัพท์โทรศัพท์ผมมันมันหายค้างแบบนี้เดี๋ยวผมค่อยนี่
ทุกคนคะ วันนี้ใหม่ขอไม่นั่งแล้วกันค่ะ เพราะ Shopee เขายืนหนึ่ง
โอ้ย
โปรดียืนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่วน
แม่ง Shopee อะไรล่ะชอบตีนไหมล่ะ อีจุดเหม็น รูตุสดำ อันนี้ติดเพื่อนมันอยู่ติดตามลูกตาไม่ดีครับตาไม่ได้โม้ โอ้โหลงแบบดิจิตอล โอ้โห ดูกูขับ นะคะ โอ้ยโอ้โหโหสลิงแบบดิจิตอลเขาเรียกว่าเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติเราสามารถฟันหำได้นะครับ โอ้ยหำหำหำ อ่าวิธีการฟันก็ ง่ายๆเชื่อดู ฟันหำ ไปเลยไปเลยวิ่ง ชัดอะจงฟันรูตูดเอ้ยครบสี่ตัวแล้ว เฮ้ย เกมอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะ ฉันเทรดออนไลน์กับ ไอ คิว Option มาดูกันว่าฉันทำได้อย่างไร
ปัญญาอ่อน
เลือกสินทรัพย์
ไอปัญญาอ่อน
ตัดสินใจว่าราคาจะสูงขึ้นหรือต่ำลงกว่าราคาปัจจุบัน
ไอเกมปัญญาอ่อนไอแอปปัญญาอ่อน
ฉันคิดว่าราคาจะสูงขึ้น ฉันเลยกดปุ่มสีเขียว
นั่นแหละ
ตอนนี้ข้าต้องรออีกสักครู่จนกว่ากราฟจะข้ามเส้นสีแดง
สิบปี ร้อยสิบปี
เอาล่ะ มันกำลังขึ้น อีกนิด นั่นแหละ ได้แล้ว เข้าร่วมกับ ไอ คิว Option ตอนนี้ได้เลย
อะไรของมันวะ ไม่รู้อ่ะ ก็มาร์กไม่ได้โม้อ่ะ เออนะครับผมมาร์กไม่ได้โม้ เฮ้ยอะไรข้อความอะไรขึ้นมาอีกวะ เฮ้ยทำไมกูขึ้นมาเลยอ่ะอ๋อจำได้ละ ผมมีหลายเกมอ่ะโอ้จะเล่นแต่เกมอะไรก็ไม่รู้เกมโง่ๆนึงอ่ะเออเกมอะไรก็ไม่รู้นะ จะออกจากเกมนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็เกมนี้ผมจะเล่นนั่นแหละเฟสไม่ใช่ไม่จะเล่นเฟส เกมอะไรดีวะแม่งแบตเหลือเดี๋ยว แบตเหลือประมาณสิบห้า นั่นแหละสาเหตุ มีหลายเกมเลยแต่ไม่อยากเล่นมันน่าเบื่อ น่าเบื่อครับมันน่าเบื่อนั่นแหละ ใครรู้ไหม นี่ก็คืออืมผมผมผมไป search ชื่อตัวเองนะก็คือไป search ชื่อตัวเองในใน YouTube อ่ะ <laughs> ก็คือนี่แม่งกูเจอกูเจอนี่ได้ไงและและนี่ก็คือไม่มีการดูเพราะว่าผมเพิ่งจะลงเมื่อกี้ รู้ในตูดไอตูดดำนี่แหละ รู้แหละเออนะ ก็ไม่ค่อยรู้ที่ Free Fire ไหนตั้งรูปโปรไฟล์เป็น Free Fire หนีควายไปไหนครับ เออทำไงวะให้มีคนให้มีคนดู <laughs> มาร์กไม่ได้โม้ครับ ไม่ได้โม้ ก็บอกว่ามาร์กไม่ได้โม้ไอเด็ก อ่าทุกคนอาจจะได้ยินคำว่าเชียร์นะครับ ไหนไปดูดิ เฮ้ย ยากแท้ นั่นแหละมันคือเสียงเลอ มันคือเสียงเลอครับ ไม่ได้โม้ ต่อยมวยโง่ๆก็ฝากดูด้วยกัน ไอเด็ก อ่านั่นก็คือผมลงแล้วผมก็ดูเอาเองไม่ไม่มีคนดูเลยนะ ส่วนนี้ก็เออพูดปลอมๆเล่นๆนี่มึงอย่าไปหาดูคลิปหึ คนดูห้าได้เลยเลยตุนเหม็น ตุนเหม็นอันนี้ก็คือตอนผมเล่นแมปโฟคิงแล้วผมก็ใช้ แมปอะไรก็ไม่รู้เอ้ยเกมอะไรไม่รู้ชื่อชื่อเอ็มอะ
เราคือตามผมด้วยนะ ไปไอ้มึงเอาเหรออิชานีอิชนีอิชนีอิชนีโอ้โหกูโดนต่อยสักวันเลยโอ้ยเชี่ยโดนของจริงไอ้เหี้ย วิ่งเลย วิ่งเลย
มัน
วิ่งขึ้นสะพานเลย
มันมันก็คือตอนที่ผมอัดเป็นตัวผู้ชายแต่ว่าตอนนี้เป็นตัวผู้หญิงนะ ตอนนี้เป็นตัวผู้หญิง ตอนนี้เป็นตัวผู้หญิงเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเนี่ยไอไอไอเจซูซี่เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้ผมก็ผมเคยแต่งตัวเป็นไม่ใช่เจซูซี่นะแต่ว่าเป็นอีกแบบนึงแต่ว่าตอนนี้กลับไปเป็นเจซูซี่ตีกะหรี่แล้วแหละ โดนตีกะหรี่ครับมาร์คไม่ได้โม้ บอกเลยครับมาร์คนี่ ใครๆก็คงจะเห็น อันอันอันนี้ก็คือน้องผมนะครับตรงนี้ครับไปไม่ได้ เนี่ยก็คือน้องผม ไอไอคนนี้เลย เนี่ยไอคนเนี้ยไอคนเนี้ย O W O อะไรเนี่ยนี่แหละน้องผม แต่มันเรียกผมว่าก้านะครับก็ผมชื่อกันจริงโอ้โห คนเล่นเยอะจัดอันอันนี้ใครๆก็เคยเล่นครับ แบบแรกที่เขาสร้างมา สร้างสิไม่ได้สร้าง อ๋อนี่ก็เขาอัปเดตมานะครับ อ่าส่วนในแมปพวกนี้ผมก็เคยเล่นแล้ว แต่แมปสองเนี่ยไอแมปสองเนี่ย ผมไม่เคยเล่น <laughs> เนี่ยแมปแมปผีนี่นะครับผม ทุกคนไปหาเล่นได้นะแคปแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอไว้แล้วก็ นี่นะครับอ่ะให้แคปหน้าจอไปก่อน อ่ะโอเค ใครยังไม่แคปก็แล้วแต่นะครับ อืมก็ย้อนกลับมาดูได้เหมือนกันดีกว่า อันนี้มันก็จะเป็นแบบผีตาขาวนะครับมันหลอนมากเดี๋ยวผมเล่นกับน้องผมอะ เนี่ยเล่นกับน้องคนเนี้ยไอไอผมสีขาวๆมีหมีอยู่อะ ไม่ <laughs> น้องผมมึง <laughs> แล้วว่าอ่ะอ่ะอ่ะ แม่งกรีดลั่นกับผมเลย ส่วนในคลิปที่ผมตัดต่อโง่ๆไปก็น่าจะเป็นแบบ คลิปนี้คลิป คลิปแคปแคปนะครับ พูดไม่ถูกว่ะไม่ชื่อมันเลยนะ มาร์คไว้นะโมครับ อันนี้ก็คือพี่ผมนะผมมาแต่งเล่นๆ เออพีเตอร์ พีเตอร์ ทุกคนอาจจะเห็นนะครับ มาร์คไม่ได้โม้ <laughs> มาร์คไม่ได้โม้เนี่ยก็คือตัวละครที่ผมเคยเล่นนะ ผู้หญิงนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นคลิปเอ่อ ที่โดนที่ผมตัดโง่ๆเองนะครับ ก็ไปคลิปจากแอป TikTok มาตัดเอา โอเคนะครับผม ก็เป็นคลิปที่ผมเอามาจาก TikTok แล้วก็ตัดเอา เออผมโง่ครับ ขอลาไปแล้วกัน ลาไปแค่นี้แต่ว่า ติดตามติดตามดูตูดดำอย่างเช่นผมด้วยนะอืออ๋อมึงอะไรตูดดำ โอ้ยพี่ปิมตูดดำมาทำไม เนี่ยนะอ่ะ ติดตามด้วยติดตามด้วย อ่ะ ติดตามนะติดตามอืมอย่างนี้แหละ เอ้ยลืมบอกไป ก่อนที่จะ ก่อนที่จบคลิปมันมีอยู่คลิปหนึ่งที่คนดูเยอะสุด เออคลิปไหนวะ คลิปอืม อืม นี่แหละ <laughs> คนดูเยอะสุดแล้ว
ต้องมีบทสวดนะเว้ย สวดยังไงพี่ อย่างนี้
นี่
ผมไม่รู้
จะเลือกอะไร
อะไรของมันวะ คลิปนี้ก็คือ มันจะเป็นไอเนี้ยเว้ย มันจะเหมือนเออ เข้ามาเข้ามา มันจะเหมือนเป็นแบบ TikTok แต่มันไม่ใช่ มันจะ ไอเออไอไอเกเนี่ยมันเออ อย่าให้ดูอย่าให้ดู อยู่ไหนวะ เอรู้สึกว่ามันจะอยู่แถวแถว เฮ้ย เอเลี่ยน เอเลี่ยน อะไรอะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อคน กูไปดูยังดีกว่าเยอะเลย ตัวพญานาคด้วย เอ้ยดูก่อนไหมเออเดี๋ยวผมไปดูกันแล้วกันนะ เออ ไอตู นะครับ ก็อาจจะไม่มีเสียงนะ มีแต่เสียงฝนตกนั่นแหละ โอเคประมาณนี้ครับ ก็ ขอลาไปดีกว่า ครับผมก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ